สวัสดีครับผมพรานพยัคฆ์ค่ายพยัคฆ์ภูหลวงครับผม
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมา2 อาทิตย์ได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พยัคฆ์ภูหลวงครับผม
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดเลยครับ
มีใครเป็นคู่บ้องซ้อมแล้วมั้ง
บัลลังก์เงินแล้วก็เพลิงพยัคฆ์แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุ
อายุ18ครับผม
สูงเท่าไหร่เนี่ย
177ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
5 6 65 66ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรเทวดาเคยต่อยกับเขาไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับ ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
เขาเป็นมวยเดินเบียดเกมเปิดเกมเรื่อยๆครับ
วันนี้มาเจอกันนะ
ครับผม
วางเกมวางแผนให้ดี
เรื่อยๆตามสไตล์ตัวเอง
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยไว้ที่ RWS ราชดำเนินนี่ครับ
อ๋อวันนั้นเป็นไง
แพ้น็อกครับ
อ๋อนั่น3 ยกเนาะแล้วอย่าง5
ครับผม
ยกอ่ะก่อนไป RWS นั้น5 ยกต่อยไว้
ชนะอยู่ราชดำเนินครับ
ที่นี่วันนั้นต่อยกับ
ลำน้ำโขงครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะน็อกยก3
อ๋อชนะลงไปด้วย
ครับผม
เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
ต่อย103 32ครับ
วันนี้ต่อย135เลยเนาะ
ครับผม
เมื่อกี้ลองสอบหนักยัง
สอบแล้วครับ
เป็นไงบ้าง
มาขาด.6ครับ
ออกมาขาดมาสบายเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาแพ้เหมือนเดิม
พร้อมครับผม
คุมมากี่กิโล
คุมมา4 กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
ประมาณ50 กว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดสมุทรสงครามครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากแฟนคลับจังหวัดสมุทรสงครามและจังหวัดเลยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ผมจะเอาชัยชนะกลับให้ได้ครับผม
ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ
โอเค